สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 286 ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็มาจากประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนและก็เป็นกลุ่มผู้ทำสารนะครับว่า ท่านได้ดำเนินการให้สารทุเรียนมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมและเวลานี้เราอยู่ที่เดือนกันยายน เราพบว่าทุเรียนของเรานั้นเกิดสภาวะของการเริ่มแตกใบอ่อน ในประเด็นของการแตกใบอ่อนนั้นอาจจะมีทั้งในลักษณะของใบหางปลาที่เริ่มคลี่ รวมถึงในส่วนของบางส่วนที่ได้ทำสารไปแล้วก็จะเป็นอยู่ในระยะใบเพสลาด ประเด็นที่เราเริ่มเห็นนั้นเราจะพบว่า ทุเรียนที่แตกใบอ่อนหลังจากทำสารมา ประมาณ1เดือนซึ่งบางท่านอาจจะใช้สารในอัตรา ชนิด 25% ที่อัตรา 500 ซีซี บางท่านอาจจะใช้สาร 25% ที่อัตรา 800 หรือ 750 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร พบว่าใบส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นใบเพสลาดแต่ก็ยังคงเห็นการเปลี่ยนแปลงคือมีลักษณะของอาการใบอ่อนเริ่มที่จะมีอาการแตกที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของหางปลา กรณีเช่นนี้นะครับก็อยากจะอธิบายว่าถ้าในกรณีลักษณะใบดังกล่าวแล้วอยู่ในเดือนพฤศจิกายน ใบอ่อนเหล่านี้ก็อาจจะไม่มีการพัฒนา และก็สามารถที่จะ ใช้เวลาต่อไปอีกสัก 20 วันก็จะออกดอกได้แต่สำหรับในปีการผลิตนี้ เราอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนปลายเดือนซึ่งนั่นหมายความว่าโอกาสที่ทุเรียน ที่เราทำสารไปแล้วจะออกดอกจะไม่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นเรื่องของการพัฒนาหรือการแตกใบอ่อนนั่นเอง ทีนี้ในประเด็นคำถามก็คือถามว่าแล้วเราควรจะดำเนินการ แก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจนะครับว่า ในปีการผลิต 2567/68 นี้ด้วยอิทธิพลของสภาวะลานีญาเราชาวสวนทุเรียนในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกยังคงจะต้องเจอฝนต่อไปอีก2เดือนก็คือเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน นั่นหมายความว่าทุเรียนยังมีโอกาสที่จะแตกใบอ่อน โดยการแตกใบอ่อนนั้นจะเริ่มจากแขนงภายใน จากแขนงภายในก็จะเป็นการแตกใบอ่อนด้านนอกซึ่ง ในส่วนของการ สรุปผลก็คือ จากนี้ไป โอกาสการแตกใบอ่อนของทุเรียนจะสูงมาก ถึงแม้ว่าท่านจะทำสารในอัตราใดก็ตาม ดังนั้นเมื่อเราดำเนินการให้สารไปแล้วสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือเราก็จะต้องมีการเติมหรือให้สารใหม่ ในประเด็นของการให้สารใหม่นั้นเราต้องมาดูในรายละเอียดนะครับว่า สิ่งที่ท่านได้ดำเนินการให้ไปแล้วในครั้งที่1จะเป็นเดือนสิงหาในอัตราเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขณะนี้เราอยู่ที่เดือนกันยายน ในเดือนกันยายนนั้นถ้านับจากภาพที่เราเห็นจะใช้ระยะเวลาประมาณ20วันซึ่งนั่นหมายความว่าก็จะอยู่ในช่วงต้นเดือนตุลาคม ในอัตราการให้สารทุเรียนหรือกลุ่มฮอร์โมนตัวพาคาบูทาโซนนั้น ทุกๆปีเราจะให้ที่อัตรา 50% ในเดือนกันยาและให้อัตรา 30% ในเดือนตุลาคม แต่เนื่องจากปีการผลิตนี้เรายังได้รับอิทธิพลของลานีญาอย่างต่อเนื่อง คาดว่าฝนจะหมดในช่วงของเดือนพฤศจิกายนกลางเดือนเป็นต้นไปแต่ที่หยุดแน่ๆหรือ พร้อมต่อการออกดอกก็คือเดือนธันวาคม ดังนั้นในคำตอบของผมก็คือวันนี้ หลังจากที่ทุเรียนเนี่ยเขามีลักษณะหางปลาที่คลี่ออกมาแล้วเราก็จะให้เขาพัฒนาต่อไปอีกประมาณสัก20วัน เราก็จะให้สารในเดือนตุลาคมแต่ปีนี้เราจะต้องให้สารที่อัตราความเข้มข้น 50% นะครับ คำว่า 50% นั้นเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเข้าแสดงพฤติก็คือ เมื่อเราให้สารที่เดือนตุลาเรายังมีเวลาเดือนพฤศจิกาและเดือนธันวาคม ที่จะทำให้เขานั้นออกดอกได้ ในความหมายของการให้สารนั้นเราต้องมาดูนะครับว่าอัตราชนิดของสารที่เราจะให้ในเดือนตุลาคมปีการผลิตนี้สำหรับการเติมเข้าไปในทุเรียนใบรุ่นใหม่ที่จากหางปลามาเป็นใบที่คลี่แล้ว ถ้าเป็นสารชนิด 25% เราจะใช้ที่อัตรา 500 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ถ้าเป็นสารชนิด 15% เราจะใช้ที่อัตรา 750 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร นี่คืออัตราการให้สารถ้าเป็นชนิด 10% ก็จะให้ที่ 1 ลิตรหรือ 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 200 ลิตร ทั้งนี้ด้วยเหตุผลสำคัญก็คือ เรามีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาต่อไปว่า กรณีของการให้สารที่อัตราความเข้มข้น 50% สามารถที่จะควบคุมใบอ่อนต่อไปได้ 45 วัน เพราะฉะนั้นถ้าเราให้สารอยู่ในเดือนตุลาคมต้น ก็จะไปถึงกลางเดือนพฤศจิกายน และในกลางเดือนพฤศจิกายนก็จะครบอยู่ประมาณ 45 วัน ฝนจะเริ่มทิ้งช่วง เล็กน้อย นั่นหมายความว่าโอกาสของการที่ทุเรียนจะออกดอกของเรา ย่อมมีโอกาสที่จะออกดอกได้ และก็ไม่ใช่แค่ 45 วัน ถ้าในเดือนพฤศจิกายนนั้นมีสภาวะฝนที่เริ่มน้อยลง อันเนื่องมาจากอาจจะมีอิทธิพลของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมา ดังนั้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนที่ให้สาร 50% ก็อาจจะต่อไปถึง 60 วันได้ นี่คือประเด็นที่เราก็ต้องตอบว่าเมื่อเรามีการให้สาร เราก็ต้องดำเนินการต่อไป สารที่ตกค้างทั้งหมดจะไปอยู่ที่ใบอ่อน นี่คือประเด็นคำตอบใน ส่วนของสารชนิด 25% เช่นตัวทวาย 25% เราก็จะใช้ที่อัตรา 500 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร แต่ถ้าเป็นสารทวาย 15% เราก็จะใช้ที่อัตรา 500 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร และ ถ้าท่านต้องการให้ประสิทธิภาพสูงสุด เราก็จะนำเอาสาร ที่อัตราที่เรากำหนดมากวนกับ เหล้า หรือสุราที่ 40 ดีกรีที่อัตรา 100 ซีซี หลังจากนั้นเราก็ไปใส่ในถัง แล้วก็ใส่สารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบ เราก็จะสามารถที่จะใช้สารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือประเด็นคำตอบในคลิปนี้ สวัสดีครับ